ครับนะนะคลิปนี้น้าเอกรีวิวขายรอกนะครับ ตัวนี้ขายนะครับ เป็นรอกทีม Daiwa Z รหัสรหัสหนึ่งศูนย์ห้า hl นะครับ Daiwa นะครับ อันนี้เป็นตัว Z ด้วยนะครับ เมื่อก่อนได้มาบ่อยเดี๋ยวนี้หาหาของยากแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้มาขายนะครับไอไอไอรอกหน้ายักษ์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้หายากมากเลยครับ หามาก็ไม่ค่อยเจอสวยๆนะครับ สวยๆมาก็ สามพัน กว่านะครับ ตัวนี้จะขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับนะครับ สภาพแบบนี้ สภาพการใช้งานระบบการทำงานน่ะปกติหมดนะครับ แต่สภาพมัน drop เรื่องสีนะครับ เรื่องสีนะครับ ขอ ขอคนที่แบบซื้อเน้นไปใช้งานอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันสีถลอกค่อนข้างเยอะแถวแถวชุดชุดพักมือพักนิ้วเนี่ยครับ ชุดพักนิ้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยด้านบนเนี่ยนะครับสีมันถลอกเยอะนะครับ ก็ตีสภาพสีอยู่ประมาณหกสิบกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะเนาะเนี่ยนะครับ นะครับ แต่พวกตัวหนังสืออะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็ยังติด หมดทุกอย่างนะครับ ตัวหนังสือตัวอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ การทำงานเฟืองก็ยังปกตินะครับ เฟืองไม่มีปัญหาไม่มีความรู้สึกนะครับ ลูกปืนก็ยังลื่นเงียบ แต่ว่าลูกปืนนี่เป็นลูกปืนอะไรไม่รู้นะ เปลี่ยนมาแล้วนะมันเปิดฝามานะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีนะครับนะครับ อันนี้ก็มาดูร่องรอยก่อนนะครับ ร่องรอยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับ ขอนาๆที่เน้นไปใช้งานนะครับ เพราะมันก็ จะหาไว้ใช้รุ่นนี้ก็ผมไม่ค่อยได้มาบ่อยแล้วเหมือนเมื่อก่อนนะครับ มันนานๆจะได้มาตัวหนึ่งแล้วนะครับ หน้ายักษ์นะครับ หายากแล้ว รหัสมันหนึ่งศูนย์ห้าด้วยนะครับ นะครับ มันมีหนึ่งศูนย์สามกับหนึ่งศูนย์ห้านะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นทีม Z ด้วยนะครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เนี่ยนะครับ ระบบเบรกอะไรทุกอย่างผมเช็คมาก่อนทำคลิปแล้วนะครับ ก็คือปกติหมดนะครับ ระบบเฟืองพวกลูกตรงลูกปืนอะไรแบบนี้นะครับ รอกขายตามสภาพนะครับ ไม่ได้ล้างให้ก่อนนะครับ ก็จะมีแค่ปัดฝุ่นหยอดน้ำมงน้ำมันลูกปืนฉีดสเปรย์น้ำมันสเปรย์จระบีเข้าไปอะไรพวกนี้เฉยๆนะครับ เพิ่มความหล่อลื่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถอดล้างอะไรนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ สปง spool นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวลอง test ความลื่นของแขนตีแขนอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยว test ให้ดูคร่าวก่อนประมาณนี้นะครับ เขาควายลายไกด์สวิงไม่มีติดขัดนะครับ ดูนะครับ นะครับ มองไปข้างหน้าลึกๆนะครับ ฮะ นะครับ ไม่มีติดขัดนะครับ แขนหมุนก็ลื่นๆนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ เสียงเฟืองไม่มีจะมีเสียงลูกปืนที่ มันจะลอกเก่าอ่ะเนาะก็เป็นธรรมดานะครับ อันนี้ต้อง ไปหยอดน้ำมันหรือจะไปล้างเอาเองอะไรก็ว่าไปนะครับ นะครับ แต่ยังลื่นนะฮะแล้วก็ไม่มีความรู้สึกนะครับ แต่อาจจะมีเสียงลูกปืนอยู่นิดๆนะครับ ก็คือผมอยากจะแจ้งอะไรให้ ให้ดูชัดเจนไว้นะครับ จะจะได้แบบ ไม่มีปัญหาอะไรกันภายหลังนะครับ เวลาซื้อไปนะครับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสภาพสีนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับตัวนี้นะครับ ไม่มีปัญหาการรูดนะครับรุ่นนี้มันชอบรูดนะครับแต่รูดมันก็แก้ไขง่ายนะครับมันก็แก้ไขง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาไปปรับเล่นนะครับไม่มีรูดไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ แป้นกดนะครับ แป้นกดจะกดข้างๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ถ้า สองพันห้าร้อย ขายไม่ได้แล้วผมจะถอดระเบิดเป็นอะไรเลยนะเนี่ยเฉพาะแป้นกดนี่ก็ประมาณ เจ็ดร้อย หกร้อย ได้แล้วนะครับเนี่ยเฉพาะแป้นกดเนี่ยหาคนหาใส่เยอะนะครับมันไม่มีนะครับเป็นอะไรที่ขาดตลาดไปแล้วนะครับนะครับแค่แป้นกดนะครับยังไม่รวมพวกเฟืองพวกสปงสปูนนะครับ นะครับ สองพันห้าร้อย ผมว่าก็ถือว่าราคาสมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าระบบภายในนะครับมันยังดีนะครับเฟืองยังดีลูกปืนดีนะครับแค่สีเท่านั้นเองถึงบอกว่าคนที่จะซื้อไปขอคนที่เน้นใช้งานนะครับจะได้ใช้งานแบบไม่ต้องกลัวสีถลอกอะไรเพราะมันถลอกเยอะแล้วนะครับเอาไปลุยเลยนะครับเอาไว้ลุยเลยนะครับ นะครับเสน่ห์รอกเก่าก็ต้องมีความถลอกนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะมาเปิด ให้ดูแล้วนะครับก็จะจบคลิปแล้วนะครับ สองพันห้าร้อย หมุนซ้ายนะครับตัวท็อปด้วยนะครับรหัสหนึ่งศูนย์ห้านะครับ นะครับ เปิดมาปั๊บนี่นะครับลูกปืนเป็นอะไรไม่รู้แต่น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็เปิดฝานะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ spool นะครับเหมือนกันนะครับ เป็นลูกปืนอะไรไม่รู้ถ้าเป็นลูกปืนดีก็ถือว่าฟุกไปนะครับผมก็ดูลูกปืนไม่ออกนะครับว่ามันเป็นของยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ อ่ะโอเคเนาะ น่าจะอธิบายชัดเจนทุกอย่างแล้วเนาะนะครับ หนอบเดิมนะครับแขนเดิมนะครับ ไอ้ขาตรงนี้ ไม่หักด้วยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นเงี่ยงไหมนะครับปกติหมดนะครับ มีคลิกเสียงหมดนะครับเนี่ยอ่ะ สองพันห้าร้อยครับนะนะนะครับ สองพันห้าร้อย กำไรไม่เยอะนะครับกำไรนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารอกมันหายากแล้วนะครับ อ่ะใครอยากแบ่งก็พิมพ์จองได้เลยนะครับมีตัวเดียวนะครับมีตัวเดียวหมุนซ้าย